ความคิดต่อมานะคะที่จะทำให้เราไม่ไปไหนเลยนะคะก็คือความคิดที่อยู่ในกรอบ ทีนี้ เอาแค่ไหนที่เรียกว่าเป็นกรอบที่ไม่ work แล้วกรอบแบบไหนที่บางทีเราก็ต้องอยู่ในขนบธรรมเนียมที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะนี่ครูอยากขอยกตัวอย่างหลักกาลามสูตรหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะกาลามสูตร คือเป็นพระสูตรพระสูตรคือการเทศสอนของพระพุทธเจ้าให้กับชนเผ่าเขาเรียกว่าเป็นชาวกาลามะนะคะ ชาวกาลามะเนี่ยเขาเป็นวรรณกษัตริย์เขาก็ได้ถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรจะเชื่อได้บ้างอะไรไม่ควรเชื่อบ้างพระพุทธเจ้าก็เลยเทศ10ข้อห้ามรีบปลงใจเชื่อท่านไม่ได้บอกว่าห้ามเชื่อนะท่านบอกว่าห้ามรีบปลงใจเชื่อเพราะถ้าเกิดคุณเชื่อเนี้ยแนวโน้มที่คุณจะอยู่ในกรอบ ที่ไม่ใช่ความเป็นจริงและสามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ไม่เจริญรุ่งเรืองได้เลยนะคะถ้าเกิดคุณเชื่อแบบที่ไม่ได้ใช้วิจารณญาณเดี๋ยวครูจะมาบอกว่าคิดแล้วเราต้องเชื่ออะไรนะคะเพราะฟัง10ข้อนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเหลืออะไรให้หนูเชื่อบ้างเนี่ยลองมาดูนะคะ กาลามสูตร10ข้อข้อที่1พระพุทธเจ้าห้ามเชื่ออะไรห้ามเชื่อคำที่ฟังฟังกันมาค่ะฟังตามตามกันมาคนนั้นบอกอย่างนี้คนนี้บอกอย่างนั้นนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะในคลาสอย่างเวลาครูสอนคลาส communication หรือการสื่อสารเนี่ยครูเนี่ยทำ exercise อันหนึ่งชื่อว่า game zone ครูเอาคนที่1มาเนี่ยนะคะแล้วก็ให้คนที่1ถ่ายคำนี้ไปสู่คนที่2คนที่2ไปสู่คนที่3 3 4ไปถึงคนที่10โอ้โห คนหนึ่งใช้เวลา5วิค่ะคุณขาทั้งหมด10คนไม่ถึง1นาทีใช่ไหม50วิเองทั้งหมด สารเปลี่ยนแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนะคะเพราะธรรมชาติของมนุษย์ค่ะเวลาที่เราได้ยินอะไรแล้วเนี่ยถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์คือเมื่อเราได้ยินอะไรแล้วข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมด 100% จะเข้ามาอยู่ในจิตเราเท่าไหร่รู้ไหม 0.000067% ค่ะ มันจะกรองภายใต้ผ่านความเชื่อของเราสิ่งที่เราอยากเชื่อสิ่งที่เราโฟกัสนั้นอะไรที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เราเชื่อเราจะทำการลบออกบิดเบือนหรือเหมารวมหรือเราเรียกกฎว่า DDG Delete Distort Generalize นะคะ Delete ลบทิ้งเลยไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันเชื่อไม่ได้ยินไม่ได้ยินเขาบอกว่าคนนี้ดีกูเชื่อว่าเลวกูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินความดีมันจะลบออกเลยนะคะฉะนั้นนะคะพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่ากว่าจะมาถึงเราเนี่ยเราไปเชื่อคำพูดของเขาเนี่ยเขาผ่านอคติเขามาไม่รู้เท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินว่าฟังหูไว้หูถูกไหม เวลาคนเราทำไมถึงให้มีหูสองข้างนะมีปากปากเดียวเพราะพูดให้น้อยฟังให้เยอะใช่ไหมแล้วฟังอย่าฟังข้างเดียวด้วยฟังสองข้างเอาให้มัน balance กันนะคะชั่งใจไว้สักหน่อยอันที่หนึ่งอย่าเชื่อถ้ามันเป็นเรื่องที่ฟังตามๆกันมา ย้ำนะคะท่านไม่ได้บอกว่าห้ามเชื่อทันทีแต่อย่าปลงใจเชื่อคือหมายง่ายๆก็คืออย่ารีบเชื่อถอยออกมาดูก่อนนะคะดูเหตุการณ์พิจารณาด้วยสติและปัญญาฟังหลายๆรอบๆนะคะสองอย่าเชื่อเพราะเขาถือตามกันมาเช่นพวกประเพณีนิยมทั้งหลายถือตามกันมาเนี่ย เช่นอย่างสมมุติว่า เขาบอกว่า เราต้องฆ่าสัตว์นะเพื่อเอาไปบูชายัญก็ประเพณีเขาทำกันมาอย่างนี้ ถึงเวลาอยากเรียกฟ้าเรียกฝนเราก็ต้องฆ่าเอาสัตว์ไปฆ่าบูชายัญเดี๋ยวก่อน อันนี้ค่ะเราก็ต้องฟังละไม่ได้ดิเฮ้ยจะไปฆ่าแล้วให้ฝนตกนี่มันเกี่ยวอะไรถูกไหมคะฉะนั้นอย่าไปเชื่อสืบๆกันมาการเชื่อสืบๆเนี่ยทำให้มนุษย์ติดกรอบมานักต่อนักละเพราะอะไรคะ หลายต่อหลายคนก็มีความเชื่อสมมติ การมีคู่ เราก็เชื่อตามสืบๆกันมาก็ต้องมีคู่ไหมเรียนจบก็ต้องมีคู่ แต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเรามีคู่ไปเพื่ออะไร เราไม่เคยหยุดตั้งคำถามเลยเราทำตามเข้ามาเขามีเราก็มีมีลูกเขามีเราก็มีแต่เราไม่เคยถามเลยว่าเรากำลังสร้างคนคนนี้ออกมาเพื่ออะไรครูอย่างที่บอกไม่ได้แอนตี้เรื่องการมีลูกหรือการมีคู่เพราะครูก็มีแฟนแต่เราต้องชัดเจนก่อนย้ำนะคะพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้รีบเชื่อไม่ได้แปลว่าไม่ให้เชื่อแปลว่าเราต้องเอาใช้ ปัญญาของเราเนี่ยมาพินิจพิเคราะห์ปัญญาของเราว่ามันใช่ไหมสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่ามันเบียดเบียนตัวของเราในระยะยาวหรือเปล่านะคะนั้นเราจะต้องเอาตรงนี้มาเป็นตัวพิจารณาอย่าไปถือกรอบๆตามเขามาว่าเรียนก็ต้องเรียนแบบนี้แล้วก็ตามแบบนี้คนเก่งก็ต้องไปเรียนวิทย์อันนี้เขาเรียกเชื่อตามถือกันมานะคะอันนี้ไม่ได้เราจะต้องมากลับมาทำงานกับตัวเองให้มากนะคะคนที่จะหลุดกรอบได้ซึ่งเดี๋ยวครูจะบอกวิธีหลุดกรอบอย่างชัดเจนไว้ ในอีกคลิปหนึ่งนะคะตัวต่อมานะคะ ก็คือห้ามเชื่อสิ่งที่เขาเล่าลือกันแกเขาบอกว่านะต่างจากข้อแรกนะข้อแรกคือฟังมาเช่นอาจจะเป็นเรื่องเนี่ยฉันได้ยินมานะว่าทางการเขาส่งแบบนี้กันมาแล้วนะ อีกคนบอกแกฉันได้ยินแกคนนั้นมันเป็นอย่างนี้คนนี้มันเป็นอย่างนั้นคือพูดถึงแต่เล่าลือในที่นี้คือ โอ้เขาลือกันให้แซดเลยนะว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้ลือให้แซดเนี่ยทุกคนล้วนลือตามอคติของตัวเองทั้งสิ้นนะคะอันนี้เราไม่ให้เชื่อนะคะอย่าเพิ่งรีบเชื่ออาจจะจริงก็ได้แต่อย่าเพิ่งรีบเชื่อ ข้อที่4อันนี้น่าสนใจมาก พระพุทธเจ้าบอกอย่าเชื่อแม้กระทั่งว่ามันเป็นตำราหรือคัมภีร์ที่มันดูน่าเชื่อถือ เพราะตำราก็อาจจะเกิดจากการที่เกิดจากคนที่คิดผิดแล้วมาเขียนตำราก็ได้ถูกไหมคะครั้งหนึ่งเคยมีคนบอกว่าโลกนี้แบน ถูกไหมคะตำราหรือคัมภีร์บางที่ก็บอกเลยว่าโลกนี้แบนแล้วพอมีนักวิทยาศาสตร์เขาทำการพิสูจน์เขาไม่เชื่อนี่เขาก็ออกเดินทางใช่ไหมคะ พอเดินทางรอบโคลัมบัสเดินทางรอบโลกปุ๊บอ้าวไม่แบนนะจ๊ะกลมนะจ๊ะดิฉันมาบรรจบจุดเดิมได้นะจ๊ะ โอ้ตอนนั้นคัมภีร์โกรธเหมือนกันนะคนที่เขียนคัมภีร์ไปเขาก็โกรธเลยเนี่ยต้อง หรือแม้กระทั่งกาลิเลโอนะคะที่เป็นอีกคนหนึ่งที่มาร่วมพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เกือบจะถูก ตัดสิน ลงโทษเลยนะคะในยุคนั้นเพราะว่าต้านกับสิ่งที่ตำราหรือคัมภีร์ได้บอกไว้ฉะนั้นเราค่ะก็จะต้องพิจารณาด้วยปัญญานะคะว่า สิ่งใดคือถ้าเกิดมันเราไม่ได้เห็นได้ด้วยตาเนี่ยก็ชั่งใจไว้นะคะแต่ถ้ามันเห็นได้ด้วยใจบางครั้งเช่นเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ด้วยตัวเองแต่บรรยายออกมาเป็นภาพไม่ได้นั้นเราใช้ตัวเองเป็นตัวเห็นตัวรู้นะคะตัวต่อมานะคะอย่าเชื่อ เพียงเพราะว่ามันเป็นตรรกะยิ่งตรรกะของฉันมันมีตรรกะคือตรรกะเนี่ยต่างกับเหตุผลยังไงเช่นสมมติคนบอกว่า ฉันมีเหตุผลนะที่ฉันด่ามันได้ก็มันด่าฉันฉันก็ด่ากลับเนี่ยเห็นไหมคนนี้มีเหตุผลนะ มีเหตุผลว่าด่ามาแล้วก็ด่ากลับนี่คือเหตุผลแต่มันอยู่บนตรรกะที่ผิดเพี้ยน การด่ามาแล้วด่ากลับมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตใครดีขึ้นเห็นไหมตรรกะมันผิดเพี้ยนบางครั้งบางทีตรรกะเราอาจจะไม่ได้ถูกต้องก็ได้ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อถ้ามันเป็นเพียงแค่ตรรกะนะคะ ตัวต่อมาข้อที่6ค่ะ อย่าเพิ่งไปเชื่อถ้ามันเป็นการ อนุมานเขาเรียก assumption นะคะ assume คือเดาว่าเดานี่คือตัดทิ้งไปได้เลยนะคะอนุมานว่ามันเดาว่าครูเนี่ยเวลาคุยกับแฟนครูเนี่ยบางทีแฟนครูจะชอบ ประเมินต่างๆนานาครูก็จะบอกว่าอันเนี้ยความจริงหรือประเมินนะคะคือเราต้องแยกออกมาตรงนี้ให้ได้อย่าเพิ่งรีบเชื่อนะคะ ตัวต่อมาที่เราไม่ควรรีบเชื่อก็คือ บางครั้งบางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏเป็น ที่เราเห็นแล้วมันน่าจะเป็นสอดคล้องกับเหตุผลเนี้ยมันตรงกับเหตุผลเนี้ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยเราก็ไปเชื่อซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่จริงก็ได้นะคะตัวต่อมานะคะห้ามเชื่อถ้ามันตรงกับทฤษฎีที่เราเชื่อไปแล้ว นี่อันนี้น่ากลัวมากคนบางคนมีทฤษฎีเช่นเรามีความเชื่อว่า เรามีความเชื่อว่า คน ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ยืนอยู่กลางแดดแล้วโควิดจะตาย สมมติเรามีทฤษฎีนี้เนี่ยเราเชื่อทฤษฎีนี้ปรากฏว่ามีคนหนึ่งไปยืนอยู่กลางแดดแล้ว ปรากฏว่าเขาหายนี่ไงตรงเลยเห็นไหมซึ่งจริงๆเขาอาจจะหายด้วยเหตุอื่นก็ได้ ถูกไหมคะแต่เราไปดึงเข้าทฤษฎีที่เราเชื่ออยู่แล้วอันนี้น่ากลัวแล้วคนกลุ่มนี้นะจะถอนความเชื่อยากมากเลยเพราะมันคือทฤษฎีที่ว่าจริงจำไว้นะคะว่าทุกทฤษฎีมันมีทางที่จะไม่จริงได้ด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ อันต่อมาค่ะ เราอย่าเพิ่งไปปลงใจเชื่อเพียงเพราะความน่าจะเป็น possibilities นะคะคือดูแล้วมันน่าจะเป็นแหละนะอันนี้ผสมอันนี้อันนี้บวกอันนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้ให้วางใจไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ และตัวสุดท้ายค่ะโอ้อันนี้สำคัญมากเลยตอนเด็กๆครูง้อได้ยินอันนี้แล้วครูง้อแบบ อย่าเชื่อ เพียงเพราะว่าเขาเป็นครูเรา อย่าเชื่อเพียงเพราะว่าสมณะนี้เป็นครูเรา นะคะ เพราะอะไรสมณะในที่นี้พระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงพระองค์ท่านนะคะท่านหมายถึงว่าใครก็ตามผู้นำลัทธิศาสนาทุกศาสนาเลยนะคะไม่ใช่ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง หรือแม้กระทั่งครู อย่าเพิ่งรีบเชื่อ อย่าเพิ่งรีบเชื่อครู ในวันที่ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนก็อาจจะมีความเข้าใจผิดได้นะครูไม่ใช่พระอรหันต์ที่ปราศจากกิเลสยังมีกิเลสอยู่เต็มหัวใจในมนุษย์ทั่วไปทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นครูของเราครูเงาะหรือครูใครก็แล้วแต่ให้เราค่ะ อย่าเพิ่งรีบปลงใจเชื่อ แต่ ให้เราใช้ปัญญาพิจารณาเอาล่ะมาจนถึงจุดนี้หลายคนอาจจะคิดว่าแล้วหนูต้องคิดยังไงคะเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรเหลือให้เชื่อเลยนะคะเอาให้รู้ก่อนวันนี้ให้รู้10อย่างนี้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าโอ้ที่ผ่านมาฉันไปเชื่ออะไรมาบ้างแล้วมันทำให้ฉันติดอยู่ในกรอบอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะครูจะมาบอกเรื่องวิธีที่ทำให้เรานะคะ มีปัญญาแยกแยะได้ว่าแล้วอะไรล่ะที่เราควรเชื่อค่ะ